กบปิ้ง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ พบพ้อกับจ่ากวางนะครับ ทุกๆมื้อเนาะพี่น้อง หลังจากที่เลิกงานแล้วเนาะพี่น้อง มาครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมเอาปิ้งกบกับตำบักหุ่งนะครับ กับข้าวกับน้ำบ้านๆเฮานี่แหละเนาะพี่น้อง ง่ายๆเนาะ เพิ่นขอมาว่าตำบักหุ่งแบบบ้านๆนะครับ บ้านๆอีหลีครับพี่น้องครับ ตำบักหุ่งบ้านเฮานี่แหละครับ แล้วก็ปิ้งกบ มีผักกาดขาวเนี่ย ข้าวปุ้น อันนี้หมากลิ้นฟ้า บ่ได้เผา บ่ได้ต้มครับ สดๆเลยเนาะ ประมาณนั้นพี่น้อง มาพี่น้องมา มา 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 ซดน้ำก่อนเนาะ ลองรสชาติก่อน หอมๆพี่น้อง กบ กำลังพอดียำครับพี่น้อง กบปิ้ง เอาล่ะพี่น้องแบบ <laughs> บ่เสียงปืนกับเสียงเครื่องตัดหญ้าอย่างผมว่าครับ ยังบ่มีทีท่าสิดับครับ ว้ายเสียงยิงปืน ไม่ได้เสียงเครื่องตัดหญ้าพี่น้อง <laughs> พูดแล้วครับ พูดแล้ว ถอดท่อครับ พี่น้อง มอดละบัด <laughs> ทรงก็สิลองเครื่องเบิ่ง <laughs> แกะออกพี่น้อง ใส่ใบบักกูดน้ำได้ครับ ใบบักกูดหอมๆครับ โตบ่ใหญ่พอดีพอดีครับ เทาๆ กบเทากบวัยรุ่นครับ ถ้ามัน น้ำบานกับกบฝนใหม่ครับ ได้สักพักนึงครับ แม่นแหละพี่น้อง มันเริ่มมาแล้วครับ ความเผ็ดเริ่มมาเยือนแล้ว <laughs> โอ้ ตำบักหุ่งบ้านเฮาบ่ใส่น้ำตาลนะครับ บ่ใส่ครับ เผ็ดพี่น้องครับ สุดยอดเนาะ น้ำก่อนครับ โอ้ พี่น้องครับ เผ็ดตะนายเนาะ เป็นตำบักหุ่งบ้านๆเฮาครับ บ่ได้ใส่น้ำตาลเลยพี่น้องครับ บ่ใส่นะครับ แล้วก็ปิ้งกบนะครับ แบบบ้านๆเฮาอีหลีครับ เป็นพี่น้องขอมานะครับ พี่น้องขอมาทางติ๊กต็อกนะครับ เฮ็ดให้เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมจ่ากวางนะครับ การรับประทานบ่สุภาพ คำเว้าคำจาจ่ากวางบ่สุภาพ จ่ากวางขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งจั่งบ่พลาดทุกๆคลิปของจ่ากวางนะครับ พบพ้อกันใหม่ในมื้ออื่นนะครับ ว่าสิเอาหยังมาฝากอีก คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ